มีคำถามเข้ามานะครับผมว่าเวลาขับรถ Explorer ขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะเวลาที่จอดเนี่ยนะครับผมจะจอดยังไงให้มั่นคง อันดับแรกก็คือสำรวจเส้นทางล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะ อย่างเช่น เวลาที่เข้าปั๊มเนี่ยฮะเวลาที่เข้าปั๊มเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะ เราขี่ทัดกันมานะครับ แล้วพื้นของปั๊มเดี๋ยวนี้นะครับค่อนข้างเรียบมากนะฮะโดยและยิ่งเวลาฝนตกจะโคตรลื่นเลยนะฮะนึกออกไหมครับเพราะนั้นเมื่อเราจะเข้าจอดที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ต้องคิดล่วงหน้าว่าสถานการณ์ที่เราต้องเจอเป็นยังไงนะครับเผื่อสถานการณ์ไว้ก่อนนะครับถ้าเราไปตามป่าตามเขาใช่ไหมครับตามพื้นที่ที่เราไป Explorer นะฮะเราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าพื้นเป็นกรวดเป็นทรายนะครับ ลงไปเนี่ยนะครับ มันจะลื่นมันจะไถลหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับสิ่งสำคัญก็คือให้ใช้เบรกหลังนะครับ คลอเบรกหลังไปนะครับ จนถึงจังหวะหยุดนิ่ง ห้ามใช้เบรกหน้าในตอนจังหวะสุดท้ายที่จะจอด เพราะเมื่อเบรกแล้วหน้ายุบเนี่ยใช่ไหมครับหน้ามันจะยุบ พอหน้ายุบปุ๊บ แต่อันเนี้ยเขามีเป็น semi action เนาะนะครับ ก็จะไม่ดีดกลับ พอนึกออกใช่ไหมโช้คไฟฟ้านะครับ ที่มี semi action ก็จะช่วยเรื่องนี้ได้นะครับ ถ้าเราเผลอใช้เบรกหน้า แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปที่เป็น telescopic หรือ telescopic upside down เวลาที่เราใช้เบรกหน้าเนี่ยแล้วบางครั้งมันเกิด weight transfer ที่มากเกินไปเนี่ยครับน่าจะยุบมันก็จะยืด เพราะฉะนั้นสิ่งปัญหาคือความมั่นคงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนั่งแล้วไม่มั่นคงเลย เพราะฉะนั้นนะครับให้ใช้เบรกหลังในการเข้าจอด และใช้เบรกหลังในจังหวะสุดท้าย ก่อนที่จะวางเท้า พอเบรกปุ๊บกลับรถจะหยุดก็คือเบรกกดเบรกมากขึ้นปุ๊บรถจะหยุดแน่แล้วก็เอาเท้าลง